เตรียมผิวเหรอ ดูนี่ น้ำเป็นแผ่นนะครับ มา เป็นแผ่นนะ ทุกคนเห็นนะครับ ฉีดเข้าไปเลย เตรียมเหรอ ใครเขาเตรียมผิว ไม่ใช่เตรียม ก็เมื่อกี้น้ำยังเป็นแผ่นอยู่เลย ชัดเจนไหม เตรียมผิวเหรอ สั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ น้ำเต็มหน้าเลยใช่ไหม
Glossy Crazy Cars Body.